มาเกาะมันตกแล้วมันกิ้งเข้ามาในอีก
โอเค นี่มันจะเป็นของแท้ โอ้ยมานี่มานี่อาเชิญเธอเบิ่ง มานี่ตรงมายืนอยู่นี่ ไอ้กระจับจังซี่นี่เออนี่นี่นี่อ่าน แต่ว่าสำคัญมันจะมีแนวเกาะน้ำไหนนี่น่ะมันจะจับพร้อมเลยถ้าบ่จับนี่ล่มนี่นี่
แม่นแล้ว
นี่เห็นบ่อ่าน นี่อ่าน นี่เขาจะเป็นบ่ตำน้องตำดูบ่นี่ จับไอ้ไปก็ได้กันล่มจันล่มมันนะ เออเอา
สี่ห้า
อ่าน นี่เอ๊ะเขาว่าตำเข้าต้องตำจังซี่
เออเบิ่งความซื่อไหม
ผมแพงผมแพง ผมแพงมาเบิ่งนี่วิธีตำเข้าอ่ะผมแพง
เออมี
นี่เห็นบ่นี่มันต้องจังซี่คันบ่จับนี่บ่อยู่สิล้มก็ต้องจับ จังซั่นได้ผมแพง
โดยธรรมชาติเขาเจ้าก็สิเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดเสาเฮ็ดฮาวทีนี้
โดยธรรมชาติ นี่
จับ
แต่มันบ่มีหาว
แต่ว่าอันนี้มีคนขานอาสามาเป็นเสาให้
อันนี้เป็นหาวให้เพิ่น
เออเป็นเสาเป็นฮาวให้เพิ่น เออมันก็สิได้อารมณ์ที่ดีหลาย
<laughs> อันนี้เจ้าอยากเป็นฮาวบ่
เออ
เจ้าอยากเป็นฮาวบ่
เป็น how to do เหรอ
อยากลองบ่อยากลอง how to do บ่ <laughs> นี่เป็นว่าเป็นวิธีการดำรงชีวิตของบรรดาเผ่า สิมีตำข้าวในนี่นะผมแพง
แม่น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 
สิมี เราเทิงคือกระมูเนี่ยเนาะ
เจ้าเราถึงกำมู
แล้วก็สิมี
พวกเผ่าไทยดำทางเหนือนี่ส่วนหลายค่อนข้างมี
อ้าวไทยดำ เนาะ
เมื่อแล้วบอก
เจ้า
แต่พวกม่งโมเมนต์เด้ พวกม่งพวกเตรียงพวกนั้นสิตำจังซี่เอาตำแนวนี้เอา
แม่ ก็จะ ตำมือ
ตัวนี้นี่
แล้วเขตใด
เจ้า
ส่วนหลายเขาต่ำอยู่หน้าบ้าน
ที่มีอะนะ เขตใดที่มีแม่น้ำที่เนี่ยเขาก็จะหมุนใส่น้ำมันเป็น
เจ้า
แห้งอะนะตำข้าว
เป็นตัวต่ำนั่นนะเจ้าสิบ่คือกัน
อะไร
สิประมาณนี้เนาะ
จะ แม่นแล้ว
เจ้า
เดี๋ยวไอ้สุดได้เอาลงให้
ในส่วนนี้ก็สิเป็นโซนของห้องพัก ในห้องพักของเพิ่นก็สิมีทั้งเบิดอยู่3แบบนำกัน แบบที่1ก็จะเป็นแบบรีสอร์ทคือแนวนี้เนาะจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกนี่ค่อนข้างจะครบพุ่นแหละ อันที่2ก็จะเป็นพวกเต็นท์เป็นเต็นท์นอนเป็นแคมปิ้งเนาะและอันที่3ก็อยู่ด้านหน้าอันนั้นก็จะเป็นห้องแบบต้องการพักแบบชั่วคราวพักผ่อนในการเดินทาง แต่ตอนนี้เฮาสิพามาเบิ่งว่าห้องแบบหรูๆแบบสไตล์ภูเพชรภูคำสิเป็นแนวใดนำมาเด้อ มาเลยมาเลยมีใกล้น้ำ ไปน้ำเที่ยวเนี่ยมีใกล้น้ำ ດຽວຕ້ອງໃສ່ຄີກາດອີກໄດ໋ ນັ້ນ ບໍ່ທຳມະດາ ບໍ່ທຳມະດາ ບໍ່ທຳມະດາ. ຕ້ອງປົດເກີບກໍໄດ້ກ່ອນເຂົ້າມາຫັ້ນນະ. ເດ້ ປາໂທ ໂອ້ໂຫ ໃນຫ້ອງເຮົານີ້ມີສິ່ງອຳນວຍຄວາມສະດວກອັນໃດແດ່?
ຈະມີຕູ້ເຢັນ ນ້ຳດື່ມ
ເຈົ້າ.
ກາເຟເນາະ ແລ້ວກະເຄື່ອງນຸ່ງ.
ອໍ ມີເຄື່ອງນຸ່ງ ມີ ໂອ້ ມີຕູ້ເຊບອີກ.
ຕູ້ເຊບ ແລ້ວກະ
ເຈົ້າ.
ມີຕາຂີ້ເຫຍື້ອ ແລ້ວກະມີເກີບສອງຄູ່
ມີເກີບໃຫ້ ມີຄັນຮົ່ມ.
ແມ່ນລະ ມີໂທລະທັດ.
ມີໂທລະທັດ.
ແລ້ວກະໂຕະຫວາຍເປັນຊຸດໃຫ້.
ເຈົ້າ. ໂອ້ ໂອ້ ຕຽງນອນ.
ຕຽງນອນ.
ຕຽງນອນນີ້ ໂອ້ ຢາງພາລາເດ້ຫວາ?
ແມ່ນແຫຼະ ເປັນໝອນຢາງພາລາ. ໝອນຢາງພາລາ.
ເຈົ້າ. ເອົາ ໃນສ່ວນຂອງຫ້ອງນ້ຳ ໂອ້ ນີ້ໆ ມາເບິ່ງ ມາເບິ່ງໃນສ່ວນຂອງຫ້ອງນ້ຳ.
ສ່ວນຂອງຫ້ອງນ້ຳແມ່ນ
ໂອ້ຍ ຫຼູເລີຍ.
ອ່າງຢາກຸຊີເນາະ.
ຢາກຸຊີ
ແລ້ວກະອ່າງລ້າງໜ້າ. ໄດເປົ່າຜົມ ແລ້ວກະແຊມພູອາບນ້ຳ.
ເຈົ້າ.
ມີຫຼາຍຢ່າງໃຫ້ເລືອກ.
ອໍ ອຸປະກອນອາບນ້ຳ ນ້ຳອຸ່ນ.
ນ້ຳອຸ່ນ.
ໂອ້ ບໍ່ອຸ່ນທຳມະດາເດ້ ຮ້ອນເລີຍເດ້.
ຮ້ອນເລີຍ.
ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ມັນໜ້າໜາວເດ້. <laughs> ໂອ້ ທາງນອກນີ້ຊົມວິວໄດ້ອີກຫວາ?
ແມ່ນ ທາງນອກຈະເປັນຊົມວິວເດີ່ນຫຍ້າເນາະເຈົ້າ.
ອໍ ໂທ້ ແນມເຫັນ.
ຄືຊ່ວງນີ້ເນາະ ຍາມໜາວຈະມີແຄມປິງຢູ່ເນາະ.
ເຈົ້າ.
ເຮົາຈະເບິ່ງວິວກາງຄືນມັນຈະງາມ ເປີດອອກໄຟຈະເຫຼືອງເບິດເລີຍ.
ສຸດຍອດ. ເຈົ້າ ຖືວ່າເປັນ ເອີ້ນວ່າສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວທີ່ມີສິ່ງອຳນວຍຄວາມສະດວກນີ້ຄົບເລີຍ. ໂອ້ ຕິດໃຈ ຖືກໃຈຕົວນີ້ແຫຼະ ໄດ້ ມັນກະຊິໄດ້ນອນແຊ່ຢູ່ບໍ່? ຢ້ານບໍ່ມີອັນຫຍັງກໍເວລານອນແຊ່ຕິ ມາຢູ່ນີ້ອົດໃຈບໍ່ໄດ້ <laughs> ອົດໃຈບໍ່ໄດ້ ໄປຫຼິ້ນກິດຈະກຳຫັ້ນນາ.
สนับสนุนการเดินทางโดย